เราจะเริ่มกันที่ น้องนัทนะครับ ก้าวขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งก้าว ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้อง รอ
คุณยาครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
มองเข้าดาบไฟ นอน กอดหมอนนึกละนอนหลับ ตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขา อ้อยใจจะบ้า แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ่ยใจจะขาด แล้วเอ่ย
ผมรู้ว่าครับทุกท่านกำลังเครียดนะครับ ผมเองก็เครียดครับแม้ไม่มีส่วนในการตัดสิน แม้ครูเทียมครับผมมองหน้าครูรู้เลยว่า ไม่อยากให้ลูกศิษย์คนไหนนี่ ต้องกลับบ้านครับ และตอนนี้นะครับ ผมขอมอบ การตัดสินในครั้งนี้ ให้กับคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
เป็นอีกครั้งที่ ยากมากๆรักทั้งสองคนและชื่นชมทั้งสองคน และเก่งทั้งสองคน แต่ผมขอเลือก ผู้ใหญ่ยาครับ
ถ้าจะเปรียบสองคนนี่เหมือนกับมวย แล้วผมเป็นเซียนมวยคนหนึ่งที่เดินเข้าสนามมา แค่เห็นปุ๊บ มันมวยคนละรุ่นเลยครับ ต้องพูดว่าทั้งคู่ชกกันได้สมศักดิ์ศรีแล้วก็สูสีมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่ามวยคนละรุ่น ต่อยกันจนให้คะแนนไม่ถูก ดังนั้นผมขอเลือกน้องนัทครับ
น้องนัทนะครับ คุณผู้ชมครับทั้งสองต่างได้คนละหนึ่งเสียงจากกรรมการสองท่าน เสียงต่อไปนี้เป็นเสียงที่สำคัญครับ เป็นเสียงที่จะพาเขาก้าวสู่ทางที่เขาฝันต่อไปครับ เชิญครับ
อยากบอกให้รู้ว่า ไม่ว่าใครจะได้เข้ารอบหรือตกรอบ อย่าท้อนะคะ ชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำยินดีต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นนัทหรือพี่ยานะคะพี่ ให้กำลังใจนะ แต่วันนี้ถึงเวลาที่สุดต้องเลือกค่ะ พี่ยาค่ะ
พี่ยานะครับ ยินดีกับพี่ยาด้วยนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับน้องนัทนะครับ มีอะไรอยากจะบอกกับพวกเราความรู้สึกตอนนี้
ก่อนอื่นเด้อค่ะหนูก็ต้องขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้กำลังใจหนูมาตลอดที่พาหนูไปแข่งประกวดตรงนู้นตรงนี้เด้อค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ที่ให้คำติชมดีๆของหนูค่ะ ขอบคุณครูเทียมนะคะที่สอนหนู ตอนมาซ้อมก็สอนหลายอย่างเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ แล้วก็หนูสิบอกว่า ชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำซีซั่นสามหนูสิมายืนตรงนี้ให้ได้ค่ะ
ดีมากครับ เป็นหญิงแกร่งอีกคนหนึ่งนะครับ เธอยิ้มสู้กับความผิดหวังได้อย่างดียอดเยี่ยมจริงๆนะครับ อยากให้พวกเราได้ปรบมือให้กับ